หนึ่งในคำถามที่เจอบ่อยที่สุดเลยนะครับ Premiere Pro หรือ Final Cut อะไรดีกว่ากัน คลิปนี้มีคำตอบครับ อย่างแรกเลย ถ้าคุณใช้ พี ซี ไม่ต้องคิดมาก Premiere คือคำตอบ เพราะว่า Final Cut จะมีเฉพาะบน Macintosh เท่านั้น แต่ Premiere เนี่ยมีทั้ง พี ซี และ Macintosh อันนี้คือข้อแตกต่าง เริ่มตั้งแต่การจัดการ Project Management เลย เราจะเห็นว่าอย่าง Final Cut เนี่ยมันจะมี Library ที่จัดการง่าย ตั้งแต่การที่จะเลือกไฟล์เอามาทำงาน แล้วไฟล์ทุกอย่างจะไปรวมอยู่เป็นก้อนเดียวกัน การจัดการของมันเนี่ยค่อนข้างจะเข้าใจง่าย ในขณะที่ Premiere เนี่ยจะมี detail เรียกว่า separate เยอะกว่า แต่ข้อดีที่เขาได้มาสำหรับ Premiere ก็คือมันจะทำงานได้อิสระมากกว่า สามารถจะปรับอะไรต่างๆ ลูกเล่นต่างๆ หรือว่าอะไร develop ได้มากกว่า Interface เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ผมบอกนะครับ ซึ่ง Final Cut จะมีการแบ่งกันเป็นสัดเป็นส่วน ดูแล้วมีความเข้าใจง่าย เรียกว่ามือใหม่มาเนี่ยสามารถจับได้ง่าย ในขณะที่ Premiere ใน ยู เอ็กซ์ ต่างๆเนี่ยจะมีรายละเอียดที่ซับซ้อนและเยอะ แต่ว่าข้อดีคือเขามีความอิสระจัดการแยกโยก Workspace ต่างๆ ไป เรียกว่าเข้าใจยากหน่อย แต่ว่าทำอะไรได้อิสระมากกว่า Timeline ที่ค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์ของ Final นะฮะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการตัดคลิปอะไรต่างๆ คลิปจะมีการดูดเข้ามาในอัตโนมัติ ไม่ให้มันดูดไม่ได้นะ มันจะดูดติดเข้ามาเลย ซึ่งข้อดีคือมันทำงานเวลาเราตัด A-roll มันเร็ว ตัดแล้วปิดในปิดในขณะที่ Premiere มันตัดยังไงอยู่เท่าเดิมเราอาจจะต้องกดลบหรืออาจจะต้องเลื่อนโยกย้ายมัน แต่ว่าข้อดีของมันก็คือมันมีความอิสระไง เราตัดเอาไว้แบ่งเอาไว้เป็นสัดส่วนก่อน แล้วก็ค่อยเอาอะไรมาเติมก็ได้ Final Cut มัน real time เราเอาเมาส์เลื่อนไปปุ๊บ ลองดูนะฮะในตัวอย่างเลื่อนไปปุ๊บ ลากสไลด์เลย ดูฟุตในช่วงต่างๆ รวมไปถึงเวลาเราจะดูคลิปเสียงวิดีโอ transition อะไรอย่างเงี้ย เราสามารถเลื่อนแล้วดูแบบ real time ได้เลยนะ เราเห็นเลยว่า transition มันจะทำงานยังไง ทำให้การทำงานของเรามันไหลลื่น แล้วมัน workflow มันรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ขณะที่ Premiere เนี่ยมันดูได้ไหมดูได้ แต่มันอาจจะต้องไปทำการคลิกก่อนแล้วค่อยลากอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถามว่าในที่สุดวันหนึ่งเวลาคุณทำงานไป คุณชินกับอันไหน คุณก็ทำงานได้ทั้งสองอัน ผมเคยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการใช้ เอ ไอ ในการตัดต่อไปอยู่หลายคอนเทนต์ ซึ่งล้วนแล้วแต่ใช้ Premiere ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Scene Detection เอยหรือการ Cut Scene ในขณะที่ Final Cut เนี่ยถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่หลาย ๆ ตัวบางอย่างอาจจะต้องมีโปรแกรม plug-in เสริมเข้ามา ในขณะที่ Premiere เนี่ยเขาถูก develop เข้ามาเลย เรื่องการ grading สี Final Cut ง่ายมีน้อยแต่เพียงพอ ในขณะที่ Premiere มี detail มีลูกเล่น มีรายละเอียดเยอะกว่า มันก็แลกมาด้วยกับความที่คุณจะต้องเรียนรู้ศึกษามันเยอะนะครับ Premiere เนี่ยไอ้พวก Effect Control เวลาเรา ease in ease out ทำ keyframe scale อะไรต่างๆ พวกนี้เขาทำได้ละเอียดมาก ถ้าเราเข้าใจว่าเราทำงานมันมันสามารถทำได้ดั่งใจนึกเลย แล้วมันมี detail ไอ้พวกนี้ที่ค่อนข้างจะเยอะ ลูกเล่นต่างๆ เพื่อเอามาทำงานแบบในตัวอย่างที่เราเปิดให้ดูอะไรอย่างพวกนี้เราก็จะใช้ Premiere ต้องบอกว่าในตลาดโลกเนี่ยมันมีใหญ่กว่า มันเลยทำให้ไม่ว่าการหา plug-in อะไรต่างๆ เพลง transition เนี่ยมันมันมีให้เลือกเยอะมากกว่าแบบเห็นได้ชัดเลย และสิ่งที่โดดเด่นที่สุด Premiere มันคือโปรแกรมของ Adobe มันทำงานร่วมกับโปรแกรมดังๆ ที่เราใช้อย่าง Final Cut เนี่ยเอางี้มันก็ค่อนข้างจะ Final Cut มันก็มีโปรแกรมพวก Color พวกอะไรแหละ แต่มันไม่ได้โดดเด่นเท่ากับทาง Adobe ที่มันมีพวก Photoshop มี After Effects อันนี้เป็นโปรแกรมสำคัญมาก Final Cut Auto Save แบบ Real Time คือกดออกปุ๊บ มันเซฟจุดนั้นให้คุณเลย คือคุณทำปุ๊บ แล้วออกมันเซฟได้เลย ตลอดเวลา เรียกว่า real time ในการเซฟ ในขณะที่ออฟไลน์ก็ได้ เรื่องการ Export เนี่ย ความเร็วในการ Export ไฟล์อะไรต่างๆเนี่ย มันขึ้นอยู่กับคอมพิวเตอร์เราด้วย ถ้าคุณจัด พี ซี สเปคแรง มันก็เร็วเหมือนกัน แต่ว่าถ้าในสเปคใกล้ๆกันเนี่ย Final Cut จะทำงานใน Apple ได้ดีกว่า ได้เร็วกว่า เนื่องจากว่าคือโปรแกรมก็ทำมา compatible กันกับฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ คือเรื่องราคาเรื่องนี้ผมให้คะแนนสำหรับส่วนตัวนะ เทคะแนนไปให้ทาง Final Cut อย่างไม่ต้องสงสัยเลย เนื่องจากว่ามันจ่ายครั้งเดียวแล้วมันจบ ในขณะที่ Adobe เนี่ยมันจะต้องจ่ายเป็นรายเดือน มันก็แลกมาด้วยเขามีอัปเดตฟีเจอร์บ่อยกว่าทาง Final Cut ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราใช้งานมันตลอดเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร เอาความเห็นส่วนตัวก่อน ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะถนัดในการทำงานกับ Final Cut เนื่องด้วยใช้งาน Macintosh อย่างที่บอกนะครับ รวมถึงใน Office เราก็จะใช้ Final Cut เยอะมากกว่า เพราะว่าเราใช้ Macintosh ทุกเครื่อง แต่ถามว่าผมเลือก Final Cut ฟันธงเลยไหมต้องบอกว่าไม่ เพราะว่าในงานที่เราทำหรือว่าในงานแบบมืออาชีพจริง มันมีหลายฟังก์ชันหลายอะไรบางอย่างมากที่ Premiere ด้วยความที่เขามีลูกเล่นมีdetail อะไรที่เยอะกว่า มันเลยทำให้เราก็ต้องไปจบงานใน Premiere บ้างในบางตัว หรือเอาลูกเล่นใน Premiere มาทำ detail แล้วก็เอามาใช้ใน Final Cut อีกทีหนึ่งคือ Premiere เนี่ยจะมีความอเนกประสงค์ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นระบบเปิดที่มีความยืดหยุ่นมากกว่า ในขณะที่ Final Cut เนี่ยจะมีความ easy nice and simple ถ้าจะคุยกันง่ายๆประมาณนี้มากกว่านะครับแทรกขายของเข้าไปนิดนึง <laughs> เราก็มีคอร์สของทั้งสองอย่างเลยทั้ง Final Cut Premiere หวังว่าคลิปนี้มันจะช่วยตอบโจทย์อะไรบ้างไม่มากน้อยในการที่จะเลือกนะครับแล้วขอบคุณเหมือนเดิมสปอนเซอร์เราทุกคลิปนะครับ อุปกรณ์กล้องงานวิดีโอเนี่ย Big Camera ตอบโจทย์รวมถึงไมค์ Saramonic Digital เอส ที เอ็ม นะครับผมเราไว้เจอกันในคลิปหน้า